คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายทุกคนเราไปดูพวกเขาจับกันยังไงแล้วก็ไฮไลท์เล็กๆน้อยๆทุกคนไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เขาก็พาเรามาอยากจะรู้เหมือนกันว่าในนี้เขาจะจับหรือว่าจะยังไงกัน โอเค ประมาณนี้ อ่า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  อ่า
โอเคโอเค
โอเค อ่าโอ้โหของแท้ดี
โอเค
โอเคเอ๊โอเคกัดขา อ่าไหนได้แล้วเขาบอกได้แล้วได้ได้ได้ ได้ โอ้ยสองสามตัวแล้วโอ้โหน่าน่าน่าอ่าโอ้โหเก่งเก่งเก่งโอเคสุดยอด very good very good ไหม ทุกคนคนก็ประมาณนี้แหละนะไม่เยอะก็จะประมาณนั้นแหละดู น้องๆหนูๆก็มาหากันช่วยป้าช่วยอะไรก็ตามแต่ส่วนตัวผมคือมาถ่ายมาจับดูเหมือนกันว่าจะได้ไหมหรือว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยในทุ่งนาอะไรเลยเนี่ย ขี้ควย Nope. ภาคอีสานนะ <laughs> อีสานจะเรียกควยคือควายนะ <laughs> นี่ โอ้โห คนเยอะมาก ดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมวันนี้โอเค เราจะเริ่มออกเดินทางกันเลย Let's go นี่ทุกคนน้องเขาจับเก่งมากนี่ได้แล้วเป็นกระปุกเลยเห็นไหม นี่
ต่อที่เบี้ย
นะ
Đây cậu đi cậu mình là cô mà ตะกี้
โอ้ได้แล้วตัวหนึ่ง
đi
เก่งมาก ดูน้องแบบถือคนละกระปุกเลยนะเนี่ยผมไอแทนเนี่ยแบบไม่ได้เห็นขนาดนี้เลย อือหือเก่งมากดู คนละกระปุกเลย อ่าไหน โอ้ อ่า
อันนั้นแน่เลยฮะเว้ยดู
โอ้น้อยน้อย
น้อย
น้อยน้อยน้อยได้ได้เยอะไหม
ไม่พาด้วย
โอ้เป็นรูแล้วนะอืมกระปุกใหญ่เลย หนึ่งกิโล อ่า <laughs> ได้ อะไรนี่ได้ไหมอ๋อไอ้อีน่ะ <laughs> ตีกันอย่าตีกัน น่ารักอ่ะน้องเขา เออกระปุกใหญ่นี่อ่าตัวเล็กเนี่ย นะ อืม เออได้เยอะเลยเนี่ยโอ้สุดยอด ว้าว ไปกันต่อ เดี๋ยวเราหากันสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราก็หาประมาณสักพักแล้วนะทุกคน เสียงอะไรไม่รู้ปากกันยอกันทั้งนั้นทุกคนไปไปปะปากันเดี๋ยวเรามาหากันหลายคนเลย นี่เป็นแก๊งไงน้องหาเก่งนะยอมรับว่าน้องหาเก่งจริงแบบ โอ้โหน้องตัวเล็กนะแบบ ตาสายตาดีเนาะเด็กเนาะ อืม อืมโอ้โห เขาบอกได้เยอะเลย น้องเขาบอกได้กบด้วยอ่าเอาคือกบอะไรเนี่ยเขากินนะเขาบอก อ่า สุดยอด อันนี้เขาเรียกอะไร เออ อ่าไปได้แล้วอันนั้นนะอันนั้นนะโอ้โหอันนี้ก็ได้เยอะโอเค โอ้โหได้กบด้วยเขากินนะกบอะไรไม่รู้เหมือนกันโอเคไปเลย ตอนนี้นะทุกคนพวกเขาบอกแล้วนะครับว่าเราหาได้ประมาณสักพาแล้วทุกคนนี้ก็จะกลับกันแล้วนี่ที่ผมได้ดู ฮ่าฮ่า โคตรเยอะทุกคนดูผมได้เยอะจัด <laughs> ไม่ครึ่งขวดว่าไม่อะไรได้แค่ก้นขวด <laughs> โอเคนี่ก็คือไฟแช็กของผมนะ นี่เขาจะกลับกันแล้วนี่โอเค